สวัสดีค่ะเราจะมาเฉลยข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้เนี่ยจะเห็นว่าเป็นเครื่องหมาย factorial นะคะ เครื่องหมายแบบนี้ก็คือหมายความว่าเราจะต้องคูณกันไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าหก fac แบบนี้ก็จะเท่ากับหกคูณห้าคูณสี่ ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ จนถึง สองถึงหนึ่งเนาะ ส่วนด้วยสาม fac สาม fac ก็คือสามคูณสองคูณหนึ่งนั่นเองนะคะ อ่ะ ทีนี้ก็คูณกันปกติเลยนะคะ ก็คือสามคูณสองคูณหนึ่ง ตัดนะคะ ทีนี้ก็จะเหลือแค่หกคูณห้าคูณสี่ หก ห้า สามสิบ สามสิบคูณสี่เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า แต่ว่าใน choice เนี่ยยังไม่มีหนึ่งร้อยยี่สิบใช่ไหมคะ เราก็มาดูว่าอันไหน ที่มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบบ้างนะคะ ข้อ A สามสิบ เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบไหมไม่ใช่ ข้อ A ตัดทิ้งสอง fac สอง fac ก็คือสองคูณหนึ่งนะคะสองคูณหนึ่งก็ได้สองก็ไม่ใช่ ทีนี้มาดูห้า fac นะคะห้า fac ก็คือห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งนั่นเองนะคะห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบคูณสามเป็นหกสิบ หกสิบคูณสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ มีค่าเท่ากันกับ ด้านบน ดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ C นะคะห้า fac นั่นเอง ทีนี้ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง เมื่อกี้นะคะ ถ้าเราอยากจะทำให้มันเร็วมากขึ้นนะคะหก fac กับสาม fac แบบนี้นะคะ ถ้าจะแบบนี้เราเขียนแค่นี้ก็พอนะคะ มันจะเกิดจากหกคูณห้าคูณสี่คูณสาม fac เราเติมแค่นี้ไม่ต้อง ใส่ไปแบบนี้อีกนะคะ ส่วนด้วยสาม fac เราก็ตัดกันอย่างนี้ได้เลย ก็จะเหลือแค่ตัวนี้ นั่นเองมาคูณกัน นะคะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะ คนที่ตอบเข้ามาไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มคณิตศาสตร์ หรือว่าในเพจ Facebook นะคะ ขอบคุณที่ร่วมกันนะคะ ช่วยๆกันเนาะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ